ที่จะต้องทำในช่วงเวลานี้นะคะ ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วันที่ เจ็ด กันยายนก็คือ Blood Moon Lunar Eclipse ที่หวายแบ่งปันพวกเราทุกคนไปแล้วนะ นั่นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าคุณต้องชัดเจนกับพลังงานตัวเองสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น ทำยังไงวันนั้นคลิปในวิดีโอตัวนี้ที่หวายจะมาแบ่งปันก็คือว่าก่อนจะถึงช่วงเวลานั้นนี่คือสิ่งที่คุณควรที่จะต้องทำค่ะทุกคนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องอะไรรู้ไหม การที่พวกเราทุกคนน่ะออกไปมองหาผลลัพธ์ค่ะ นี่คือสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณควรต้องทำคือการมาอยู่กับปัจจุบันจริงๆให้ได้ เพราะมนุษย์โดยส่วนใหญ่มันไปคาดหวัง เก็ตไม่เก็ต ไปคาดหวังผลลัพธ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะเป็นยังไง เขาจะออกจากชีวิตฉันไหม เออ หรือเขาจะยังอยู่ในชีวิต ฉันอยากให้เขาอยู่ในชีวิตจัง เออ เงินจะเข้ามายังไง ฉันต้องทำ เออ ดึงดูดเงินเข้ามาได้สิ นี่ค่ะ เพราะนั้นมนุษย์ที่ติดอยู่ในกับดักของมิติที่สามก็คือออกไปหาผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นจริงไม่จริงทุกคนค่ะ ในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณเจอก็คือมันมีตัวกระตุ้นอะไรบางอย่างเข้ามา กระตุ้นคุณว่านี่คือเงามืด นี่คือความเจ็บปวด ปวด นี่คือความเจ็บปวด นี่คือ part ที่คุณยังไม่ได้เยียวยามันจริงๆ คุณจึงเจอตัว trigger ตัวกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นคำพูดของใครบางคน การกระทำของใครบางคน หรือสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะ และสิ่งที่คุณคาดหวังผลลัพธ์เนี่ย เพราะคุณอยากได้ดั่งใจ คุณอยากให้มันออกมาดี อยากให้เหมือนที่ตัวเองอยากได้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยออกไปคาดการคาดหวังผลลัพธ์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักความสัมพันธ์ของคุณ และนี่คือสิ่งที่เป็นกับดักค่ะที่ฉุดลั้งเหนี่ยวลังให้คุณกลับไปอยู่ในคลื่นพลังงานเดิมตัวตมเติมหรือลูปทุกแบบเดิมๆ อันนี้คือความเจ็บปวด ดังนั้นสิ่งที่หวายบอกพวกเราทุกคนไม่ใช่พวกเราทุกคนมายึดถือในเรื่องพลังงานที่ Cosmic Energy ส่งมาในโลกมนุษย์นี้ แต่นี่คือการบ้านค่ะที่มนุษยชาติทุกคน ควรที่ต้องรู้ ไม่ใช่ออกไปฟังข้างนอก ไม่ว่า Cosmic Energy จะส่งอะไรมาให้คุณก็ตาม นี่คือสิ่งที่คุณควรที่ต้องทำ และมนุษย์ทุกคนควรที่จะต้องทำค่ะ คือการกลับบ้านภายใน กลับมาฟังเสียงภายในอะไรที่คุณยังออกไปคาดการคาดหวังผลลัพธ์ออกไปตัดสินทุกๆผู้คนค่ะ เพราะคุณตัดสินเพราะมันไม่ได้เหมือนที่คุณต้องการ คุณก็เลยชี้ถูกชี้ผิดเป็นผู้พิพากษาแล้วก็ไปตัดสินสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด เพราะคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้แล้วมันไม่ได้ คุณก็เลยทุกข์ คุณก็เลยเจ็บปวด มันคือพลังงานที่ล้อกันนะคะ และนี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องกลับมาตกผลึกกับตัวเองจริงๆ ไม่ว่า Cosmic Energy จะส่งอะไรมาให้คุณก็ตาม คุณก็ควรทำในเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่ออกไปตัดสินข้างนอก ไม่ใช่ออกไปหาผลลัพธ์ข้างนอก เอาคำข้างนอก แต่คือการที่คุณกลับมาตกผลึกกับภายในตัวเองจริงๆสักทีว่าทำไมฉันยังไม่ได้มีชีวิตในฝันจริงๆ ทำไมฉันยังดึงดูดคนที่เป็นพิษ คนที่มาทำร้าย การเงินยังติดขัดอยู่ อะไรทั้งหมด ทำไมชีวิตนี้ยังเป็นแบบนี้อยู่ อยากมีชีวิตในฝัน แต่ทำไม่ได้สักที ยิ่งทำยิ่งทุกข์ ยิ่งทำยิ่งเหนื่อย ยิ่งทำยิ่งท้อ ยิ่งทำยิ่งเจ็บปวด พังลงเรื่อยๆคุณต้องถามตัวเองจริงๆนะคะ เพราะนั้นคลิปวิดีโอตัวนี้มันคือสารจากจักรวาลค่ะที่ว่าเอามาแบ่งปัน คุณถึงเวลาจริงๆ จงตื่นที่รักตื่นขึ้นมา และทำภายใน เยียวยาภายในไม่มีใครช่วยเราได้ค่ะ คนเดียวที่จะช่วยได้คุณออกจากหลูปนรกเหล่านี้ทั้งหมด คือตัวคนนี้ค่ะ คนนี้คนเดียว เพราะนั้นไปดูในช่วงเวลานี้เรายังตัดสิน เรายังคาดการคาดหวังผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า ทำการบ้านกับตัวเองอย่างเดียวค่ะ เลิกออกไปชี้เพราะคนนั้นคนนู้นคนนี้ได้แล้ว คนคนนี้ค่ะ ดูแลเขาเยียวยาเขารักเขาสุดหัวใจ กลับมาใจดีกับตัวเองนะคะ กลับมามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ และนี่จะช่วยทำให้คุณก้าวข้ามช่วงเวลานี้ค่ะ ก่อนวันที่เจ็ดกันยายนนี้นะคะ Blood Moon นี้ได้ ด้วยความรักจากที่รัก วันนั้นถึงแม้ว่าจะผ่านวันที่เจ็ดไปแล้ว คุณก็ต้องทำเรื่องนี้อยู่ดีค่ะ แต่พลังงานมันส่งมาให้พอดี แล้วถ้าคุณต้องการไปต่อและอยากเยียวยาตัวเองแล้วไม่รู้จะทำอะไร พิมพ์คำว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ ไว้มีงานฟรีมาให้พวกเราทุกคน เพื่อที่จะปลุกพลังโดยเฉพาะคนที่อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆเหล่านี้ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นี้นะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญเราจึงมาเจอกันพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่าเปลี่ยนแปลงค่ะ